พูดถึงอัตราเร่งเนี่ยหายห่วงเลยทีเดียว ex เก้าสิบ เนี่ยมันก็ไปถึงอีกยุคนึงแล้วขับสบายขึ้นเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราว้าวโอเคมันมีระบบตรงนี้มาช่วย ครับลุงหนึ่ง Autoinfo Online วันนี้พากันมาลองขับเจ้า ex เก้าสิบ รุ่นพี่ใหญ่ของค่าย Volvo เลยนะครับ จากเดิมที่เราเคยลองกันมาแล้วในตัวที่เป็น ex สามสิบ นะอันนั้นรุ่นเล็กเลย วันนี้มาเจอรุ่นใหญ่ที่เป็นไฟฟ้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป ซึ่งเป็นตัว Performance ตัว ex เก้าสิบ เนี่ยมีด้วยกัน สอง รุ่นก็คือตัวมอเตอร์คู่กำลัง สามร้อย กิโลวัตต์นะครับกับตัว Performance มอเตอร์คู่เหมือนกัน จะเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ส่วนแรงบิดของเขาตัวนี้ตัวท็อปเนี่ยตัว Performance เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ นิวตันเมตร ครับในส่วนของด้านหน้าแน่นอนแล้วครับ เจ้า Volvo มีลักษณะของ ภาพของค้อนนะค้อนสายฟ้าก็ยังคงอยู่ ให้ความรู้สึกคล้ายกันกับตัว ex สามสิบ ซึ่งถือว่าเป็นดีไซน์ของ Volvo ยุคใหม่ที่จะมีภาพลักษณ์ที่ทันสมัย มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็เรื่องของสีสันยังคงเป็นเรื่องของ ไฟนั่นเอง ไฟเขายังเป็นลูกเล่นอยู่สำหรับล้อและยางก็เลือกขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ยางเขาจะเป็นขนาด สองหกห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ของ Michelin ตัว Pilot Sport อี วี ก็คือเลือกมาใช้สำหรับรถที่เป็นไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังต่อนะครับ มาเลยครับ ครับสำหรับด้านหลังเนี่ย บอกเลยว่า ภาพแรกที่ขึ้นมาในความคิดก็คือ เฮ้ย นี่คือรถยุคเดียวกันกับตัว ex สามสิบ เพราะว่าด้วยรูปทรงของไฟท้ายที่เป็นบอกเป็นรูปตัว C ก็ได้นะครับ เขามาในรุ่นนี้เหมือนกัน แต่ยังไม่ทิ้งแนวเดิมก็คือไฟในตำแหน่งที่เป็นเสา D หรือเสาท้ายนั่นเองนะครับ ไฟลักษณะเป็นไฟตัว C นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะครับ สำหรับภายในเนี่ยจะดูแตกต่างกับตัวที่เราพบในงาน Motor Expo นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นตัวท็อปแล้วเขาใช้เบาะหนัง แล้วก็มีการออกแบบในตัวส่วนที่เป็น support แล้วก็มีการระบายความร้อนในส่วนพนักพิง แล้วก็ส่วนที่รองนั่งนะครับ ส่วนที่เป็น หน้าจอหลักก็จะเป็นหน้าจอขนาด สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ แนวตั้งในส่วนมาตรวัดหน้าตำแหน่งคนขับ ก็จะเป็นขนาด เก้า นิ้ว ยังมี Heads Up Display มาให้ด้วย ส่วนระบบฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเป็นแอร์แบบอัตโนมัติแยกส่วนหน้าหลังซ้ายขวานะครับ ควบคุมได้จากหน้าจอเลย ในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเขาทำการบ้านมาค่อนข้างดีในเรื่องของ ฟังก์ชันที่เป็นพื้นฐานเลย ก็จะมีพวกรองรับ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็มีจุดชาร์จให้เขาบอก หก จุดตามตำแหน่ง สาม แถว แล้วก็ยังเพิ่มในส่วนที่เป็น Wireless Charge ตัวนี้ถึงแม้จะเป็นรถรุ่นใหญ่รุ่นพี่ของเขาในในกลุ่มของ Volvo เองเนี่ย แต่ก็ยังแอบที่จะใส่เรื่องของความสะดวกสบายเรื่องของความสปอร์ต ดูสังเกตดูขนาดพวงมาลัยเนี่ยกระชับไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วเครื่องเสียงที่มีมาให้เนี่ย ก็เป็นเครื่องเสียงของ Bowers and Wilkins นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องเสียงที่ชั้นนำเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของระบบเสียงเนี่ยในนี้มีลำโพง เก็บไว้ตามจุดต่างๆเนี่ยทั้งหมดถึง ยี่สิบสี่ จุด แล้วก็ ส่วนของหลังคาหลังคาเป็น Panoramic Glass Roof เรื่องของการควบคุมช่องลมด้านหน้าเนี่ยเขาเลือกใช้คำสั่ง จากหน้าจอเลยว่าสามารถจะปรับให้มัน หมุนซ้ายหมุนขวาตามที่เราต้องการได้นะครับ หลังจากที่เราลองขับมาแล้วเนี่ย จากเส้นทางที่ต้องบอกว่ามายังนครปฐมกำลังมุ่งสู่ราชบุรีเนี่ยช่วงล่างที่เป็นถุงลมของเขาเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ในระดับที่น่าพึงพอใจโดย body รถเขามีขนาดเขาบอกว่าใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเจ้าตัว เก้าสิบ เดิมบวกกับน้ำหนักตัวที่มันมาจากแบตเตอรี่เนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าสมดุลที่มันทำมาสำหรับถุงลมเนี่ยก็ดีมาในระดับหนึ่งแต่ถ้าถามว่า นิ่มจนความรู้สึกว่านุ่มจนย้วยหรือเปล่าไม่อันนี้คือไม่นิ่มจนย้วยค่อนข้างจะ แน่นไปด้วยซ้ำนะครับสำหรับผมนะส่วนอัตราเร่งหรือกำลังของมอเตอร์ทั้งสองตัวที่มีให้ในตัวนี้ตัวนี้เราลองขับกันตัว performance แน่นอนแล้วครับว่ากำลังเขาเพิ่มขึ้นจากสามร้อยกิโลวัตต์มาเป็นสามร้อยแปดสิบกิโลวัตต์ มันมากขึ้นแปดสิบกิโลวัตต์นี่ใกล้เคียงกับรถที่เป็น performance ในยุคนี้เลยเพราะว่าคนที่เคยขับรถไฟฟ้านี่เองเนี่ยก็จะพอรู้แล้วว่าการตอบสนองของอัตราเร่งอ่ะในตัวรถไฟฟ้าเนี่ยมันมาเร็วจะบอกว่ามาเร็วตั้งแต่ต้นจนถึงปลายเลยก็ได้นะครับแล้วก็ ยิ่งได้ torque ที่มันเพิ่มขึ้นมาจากตัวขับสี่ตัวเดิมเนี่ยมาเป็นตัว performance เนี่ยมันขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบนิวตันเมตรซึ่งถือว่ามากเลยทีเดียวนะครับถึงแม้มันจะไม่ถึงแปดร้อยแต่ว่าเจ็ดร้อยปลายๆนี้ก็ถือว่าเหลือๆสำหรับ body ที่ของตัว เก้าสิบ แล้วก็น้ำหนักตัวขนาดนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในระดับที่น่าพึงพอใจแต่ถ้าเปรียบเทียบกับตัว เก้าสิบ ตัวเดิมต้องบอกว่าตัว เก้าสิบ ตัวเดิมเนี่ยระบบช่วยที่ตอนนั้นที่มันเป็นไฮไลท์หลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราว้าวโอเคมันมีระบบตรงนี้มาช่วย แต่พอมามาถึงตอนที่มันเป็นตัว ex เก้าสิบ ซึ่งยุคนี้สมัยนี้บอกตรงๆเลยว่าเขาเสริมอุปกรณ์พวกนั้นมาอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มเรื่องของระบบความปลอดภัยขึ้นไปอีก step หนึ่ง เพราะฉะนั้นแน่นอนการขับขี่ของเจ้าตัว ex เก้าสิบ เนี่ยมันก็ไปถึงอีกยุคนึงแล้ว ขับสบายขึ้น มีกำลังที่ดีต่อเนื่อง ความเร็วปลายดีไม่ไม่ต้องรอรอบเหมือนแต่ก่อน แต่ไอ้ไฟฟ้าก็จะขับสนุกตั้งแต่ต้นเลย ถ้าคนเป็นคนเท้าหนักก็ขอให้ระวังนิดนึง แบตมันจะหมดเร็วนะเร็วกว่าที่เราคาดหรือคำนวณเอาไว้ หลังจากที่เราได้ลองขับจากเส้นทางจากกรุงเทพผ่านเส้นทางนครปฐมมาถึงราชบุรีเนี่ยก็ต้องบอกว่าสภาวะเส้นทางต่างๆเนี่ยมีทั้งเป็นสภาพรถติด ถนนไม่ดีในบางส่วนเนี่ยต้องบอกว่าทำความเร็วไม่ได้ไม่มากนะครับอัตราสิ้นเปลืองเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลวัตต์นะครับจากกรุงเทพมาถึงราชบุรีเนี่ยเหลือไฟในแบตเตอรี่อยู่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ระยะทางก็อยู่ประมาณสามร้อยกว่ากิโลก็ถือว่า ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากนะครับ สำหรับรถ body ที่มีน้ำหนักเกือบสามตันในส่วนของอัตราเร่งเนี่ย จากที่เขาแจ้งไว้ในคู่มือนะครับหรือในแคตตาล็อกของเขาเนี่ยเขาบอกไว้ สี่จุดเก้า วินาทีความเร็วสูงสุดที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็กำหนดไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบก็ถือว่า เหมาะสมกับการใช้งานสำหรับรถที่เป็น crossover เอส ยู วี ที่เป็นแบบครอบครัวเจ็ดที่นั่งตัวนี้แล้วนอกจากตัวเจ็ดที่นั่งตัวนี้แล้วเนี่ย ทาง Volvo เองตอบสนองลูกค้าโดยการเพิ่มทางเลือกเป็นแบบหกที่นั่งมาให้ในราคาที่เท่าเดิมก็ถือว่าเป็นช้อยหนึ่งสำหรับคนที่กำลังมองหารถครอบครัวที่สำหรับใช้งานในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ได้เพราะว่าเลนส์เขามีถึงเจ็ดร้อยซึ่งถ้าเกิดใช้งานจริงๆก็ผมว่าก็ประมาณห้าร้อยกิโลก็น่าจะเพียงพอละก็สรุปปิดท้ายตรงนี้เลยก็คือสำหรับคนที่มองหารถที่เน้นเรื่องของความปลอดภัย เน้นเรื่องของ อาการใช้งานแบบครอบครัวแล้วก็ความมั่นใจในรูปแบบของรถที่เป็นค่ายทางสแกนดิเนเวียหรือทางด้านยุโรปตัวนี้ก็คือ choice หนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Autoinfo Online ด้วยนะครับ